ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมสวนดอกไม้นะครับ สวนดอกไม้ ไร่ใบข้าวนะครับ ที่เขามีปลูก ดอกมากาเร็ตนะครับ แล้วก็มีหลากหลายนะครับ มีบานไม่รู้โรยด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วก็ ยังมีด้านในอีกนะครับที่สวยงาม ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่มาเที่ยวในหน้าหนาวนะครับ ที่อำเภอภูเรือท่านผู้ชมก็มีสวนดอกไม้สวยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้ว ผมจะพาเข้าไปชมด้านในเลยนะครับ ครับสวนดอกไม้ไร่ใบข้าวนะครับ ด้านหน้าก็จะมีชิงช้า ที่ทำจาก ต้นไม้ธรรมชาตินะครับ มาตัดออกมาแล้วก็ใส่เชือกนั่งร้อยนั่งอยู่ด้านหน้านี่นะครับ ครับมี ดอกไม้สวยๆนะครับ บานไม่รู้โรยนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านั้น มีมานั่งให้ถ่ายภาพนะครับ สวน ดอกไม้ไร่บัวข้าวนะครับ ก็จะมีค่าบำรุงนะครับในการเข้าชมสวนถ่ายภาพนะครับ คนละ 20 บาท ครับแล้วก็ด้านข้างนั้นก็จะมีจำหน่ายสตรอเบอรี่นะครับมันหวาน อยู่ติดถนนเลยนะครับ เข้ามาไม่ได้เข้ามาลึกนะครับ อยู่ติดถนนเลี้ยวเข้ามาก็เจอเลยนะครับ ครับทางเข้านั้นนะครับเขาก็จะทำเป็นอุโมงค์นะครับโอ้โห สวยงามมากนะครับ น่าจะเป็นใบเลื้อยอะไรเนี่ย ครับเข้าไปด้านในส่วนด้านข้างนั้นนะครับนี่ครับโอ้โห ท่านผู้ชม สวยงามมาก ตระการตาเลยนะครับตอนนี้ไม่ต้องไปไกลถึง หน้า เมือง ทางเชียงใหม่หรือว่า ทางเขาค้อนะครับภูเรือก็มีให้ท่านผู้ชม ได้มาเที่ยวชมถ่ายภาพสวยๆนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเดินผ่าน ซุ้มถั่วพูไปนี่ครับ <laughs> นี่โอ้โห สมบูรณ์มากเลยนะครับ ซุ้มถั่วพู ถ้าเกิดว่ามันเลื้อยเต็มนี่ก็เป็นร่มเงานะครับ แต่ว่าถ้ามาในหน้าหนาวนะครับ ผมว่า ไม่ต้องมีร่มหรอกครับ อากาศดี เราต้องการแสงแดดเพื่อที่จะทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ อันนี้งอนไก่ ด้านนี้เขาเรียกว่า เขาก็บอกผมเหมือนกันนะผมก็ จำไม่ได้ละ ด้านนู้นเป็นของฝรั่งอะไรผม นะครับแล้วมีกังหันด้วยนะครับ กังหันแล้วก็ สวยงามเหมือนกันนะครับ ไม่ไกลนะครับอยู่ติดถนนนะครับ มีดอกไม้ให้เราได้ชมถ่ายภาพสวยๆนะครับเขา เก็บค่าบริการเพียง20 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมี ที่นั่งนะครับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั้นนะครับ มีกังหัน สองด้านเลยนะครับ แล้วก็จะมี ทางเดินขึ้นไปให้เราได้นั่งถ่ายภาพ กับบรรยากาศที่อยู่ด้านล่างนั้นนะครับ โอ้โหภูเขา background ที่อยู่ด้านหลังสวยงามมากเลยครับคุณผู้ชม ครับผมจะพาเดินมาทางด้านนี้ก่อนนะครับ ครับหนาวนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมที่ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับที่อำเภอภูเรือนะครับก็มีที่สถานที่ท่องเที่ยว หลายแห่งนะครับสวนดอกไม้นี้ก็มีให้ท่านผู้ชมได้มาถ่ายภาพกันนะครับ นี่ก็ดอกไม้สวยๆเลยนะครับนี่ โอ้โห มีโอ้โหนี่ แมลงนะครับผึ้ง มาตอมเกสรดอกไม้ ครับสวยงามมากครับตรงบริเวณนี้นะครับ แมลงเยอะเลยนะครับที่กำลังบิน ตอมเกสรดอกไม้กันอยู่ใน นะครับ ด้านนี้ผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า กำลังออกดอกนะครับ ก็รอรับในช่วงหน้าหนาว ที่จะมาถึงนี้นะครับตอนนี้ท่านผู้ชมก็เข้ามาเที่ยวได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผ่านมาที่อำเภอภูเรือนะครับ สวนดอกไม้ ไร่ใบข้าวนะครับ ครับตรงนี้เขาทำเป็นที่นั่ง พักเหนื่อยนะครับ หรือว่าจะนั่งถ่ายภาพเอาบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูนะครับ ครับท่านผู้ชม ดอกไม้สวยๆที่อยู่ด้านหลังของผมนั้น ก็ได้บรรยากาศแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่ผ่าน เดินทางผ่านอำเภอภูเรือนะครับ สวน ดอกไม้ ไร่ใบข้าวนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนะครับ ขับรถมาทาง จังหวัดเลยนะครับ ที่จะเข้าอำเภอภูเรือนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะถึงอำเภอภูเรือนะครับประมาณ11 กิโลเมตรนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็น สวนดอกไม้นะครับไร่ใบข้าวอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ก็ปลูกไว้ให้ท่านผู้ชมได้มาท่องเที่ยวถ่ายภาพนะครับชมความสวยงามให้ผู้ชมเห็น ความสวยงามนะครับ เขาคิดค่าเข้าชมนะ20 บาทนะครับ ชมครับสวยๆ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับสวนดอกไม้ที่สวยโอ้โหมีกังหันอยู่ด้านหลัง สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมยังไม่เคยมาเที่ยวสวนดอกไม้ที่สวยที่อำเภอภูเรือนะครับ ตอนนี้ มีแล้วนะครับ มีให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับ ครับอยู่ด้านในนั้นก็โอ้โหดอกไม้สีม่วงสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เดินขึ้นไป นั่งอยู่ที่ที่เขาทำไว้ให้เรานั่งถ่ายภาพนั้นนะครับ กับดอกไม้สวยงามตะการตานะครับ โอ้โห เนี่ย ท่านผู้ชม ถ้ามีโอกาสนะครับเดินทางผ่านมาทางอำเภอภูเรือนะครับมีสวนดอกไม้ ให้ท่านผู้ชมได้ถ่ายภาพแล้วนะครับ นี่เขาหาไม้จากธรรมชาตินะครับมาทำ โอ้ เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็เดิน ขึ้น มีราวด้วยโอ้โห แบบธรรมชาติเลยนะครับแล้วก็พื้นนี่เป็นไม้ไผ่นะครับ พื้นเป็นไม้ไผ่ แล้วมีที่นั่งด้วยม้านั่งโอ้โหนี่ครับลมแรง น่าดูเลยนะครับ กับวิวภูเขาที่อยู่ด้านหลังนั้น มีม้านั่งให้นั่งนะครับถ่ายภาพมองเห็นวิวที่อยู่ด้านล่าง ครับตระการตามากนะครับ ดอกมะกะเร็ดนะครับ กับ ทางเข้านั้นนะเป็นซุ้มถั่วพูว่างั้นนะครับ แต่ว่าถ้าทำยาวมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเราก็จะไม่ได้ภาพทั้งหมด กับต้นนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้ ครับตอนนี้เริ่มออกดอกแล้วถ้าเกิดว่า ออกดอกเต็มนี้ก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ครับดูจากมุมสูงนะครับ ก็จะได้มุมภาพวิวสวยๆนะครับกับบรรยากาศอยู่ตรงนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็ผ่านมาก็แวะเข้ามาถ่ายภาพกัน background ที่อยู่ด้านหลังนั้นเป็นภูเขาออกสวยงามอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับมานั่งให้นั่งถ่ายภาพนะครับกับ ภาพภูเขาที่อยู่ด้านหลังนะครับ มีราวจับเดินขึ้นลงสบายเลยนะครับ บันได ดอกสวยๆเลยนะครับ มากาเร็ต ครับดูด้านข้างนะครับท่านผู้ชม จะเห็น สวนดอกไม้ไร่ใบข้าวนะครับ ความสวยงามโอ้ สวยจริงๆเลยนะครับสวน ดอกไม้ ไร่ใบข้าวนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับถ้าท่านผู้ชมหนาวนี้นะครับ หนาวนี้ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ที่ท่องเที่ยวภูเรือก็มีสถานที่ท่องเที่ยวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อย่าง มากมายเลยนะครับ แม้แต่สวนนี้นะครับก็เป็นสวนอีกแห่งหนึ่งนะครับที่ ได้ให้ท่านผู้ชมนะครับได้มาเที่ยวชมถ่ายภาพความสวยงามของดอกไม้นะครับแล้วก็เก็บไว้ เป็นที่ระลึกในการมาเที่ยวที่อำเภอภูเรือในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับ ในคลิปต่อไปสำหรับ คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับป้าอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใน คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ โอ้ตอนนี้ลมแรงเหมือนกันนะครับว่าบรรยากาศสวยงามมาก ให้ท่านผู้ชมชม ความสวยงาม ของดอกไม้กับวิวทิวทัศน์ ท้องฟ้าในช่วงหน้าหนาวนะครับ ครับให้ดูใกล้ๆเลยว่ามีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ครับมีแมลง ตอมเกสรดอกไม้นะครับโอ้โหนี่มี ต่อ โอ้โห ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ